นู่นนี่นู่น่นู่นกควิดอยู่มั้งสิบีสิบสิบีฟังเข้าครับลูกมามีฟังเข้าครับลูกมามีเอ๊เราคนรอเราคนรอไหนดิใครหล่อย่องมขึ้นใครหล่อวะอ้าพัชชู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  โดาวมึงคอหักตายมันสูงฟังเล่ไม่ได้แล้ you cannot <try. S 1> <to> play ฟัง too high ไิ้งดิฟวันพลาสติกถุยนี่ทูสม l ูสมอลแค a l l ฟ o w n ฟังมาเล็วเออหนูตัวเล็กไปลูกอันนี้ฟังเขาฟังเดินมาเร็ว,รวดิ

เพือหอบเหมือนคนบ้าเลยนะมึงเนาะดูทุกกตาเอามาเอามาทำไมให้มันเกะก,กะลูกถือมาทำไมเนี่ย Why you take the toy for บ้งบ้งลองสวัสด,ดีครับพีลูก ฟังนี่หันเดรชน n ดรเฟสอีกสองนาทีดหมาดิโตกรเลอะเลยอ่ะ you see the dog ฟัง you see dog ดิ ริล n d บาร์บ <that 's why> uh, no, ี้ดไว้ and ชาร์ลีตัวเปล่าเเฮ้ยอนโยบเงียบจจะฟังข้าวจะฟังข้าวเลยา เดินไปซิลูกโอเคฮีนนะฮาวพ่อพีค in holiday น่ะ ตั้งครับฟังเซฟบายบายมา e มย์ดิครับบาย